ตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา อาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโส ทิ ภวันตุเต สาธุพรใดนั้นธรรมใดเลิศสิ่งใดประเสริฐก็ขอให้เป็นของคุณโยมทั้งหลายนะโยมนะที่มาร่วมพิธีกันในวันนี้นะเอาล่ะในช่วงนี้นะโยมนะก็จะได้ประกอบพิธีทำพิธีจุดเทียนชัยในพิธี ก็ พอดีนะโยมนะวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสท่านพระอธิการก้านท่านก็ได้ อยู่นะโยมนะอยู่ในพิธีก็จะได้ถือโอกาสนี้กราบอาราธนานิมนต์นะเพื่อจะได้เป็นประธานพระอาจารย์จุดเทียนชัยในพิธีนะในสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะโยมนะก่อนที่พระอาจารย์ท่านจะได้มาอธิษฐานจิตนะเพื่อจุดเทียนชัยในพิธีแล้วก็ที่อ่างน้ำมนต์นะในช่วงนี้ญาติโยมหลายคนหลายท่านนะโยมนะที่เคยไปร่วมพิธีเคยผ่านพิธีมาหลายคนหลายท่านนะโยมนะที่เคยนำเทียนชัยจากรังสีนะโยมนะไปใช้นะโยมนะไปจุดนะจุดแล้วก็เอาไปใช้ที่บ้านนะใช้อย่างไรนะโยมนะเทียนชัยจากรังสีนี้ก็จะมีเฉพาะ นะมีเฉพาะในพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดภาณยักษ์ใหญ่นี้เท่านั้นนะโยมนะหลายคนหลายท่านก็หาโอกาสนะโยมนะว่าสถานที่แห่งใดวัดใดทำพิธีนะก็เดินทางกันไปเพื่อที่จะบูชาเทียนชัยจักรราศีนี้ไปใช้ก็มีนะหลายคนหลายท่านเอาไปใช้แล้วนะโยมนะก็ปรากฏว่าส่งผลโดนบันดาลนะโยมนะเห็นผลจริงได้ผลจริงเพราะว่าบางคนบางท่านนะโยมนะจากที่ทำอะไรแล้วที่มันได้ยากนะโยมนะสิ่งที่ได้ยากๆมันก็กลับกลายได้ง่ายขึ้นมานะหรือว่าช่วยเปลี่ยนจากสิ่งที่ร้ายๆให้กลับกลายให้มาเป็นดีนะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันอัปรีย์สิ่งที่ไม่เป็นมงคลกับตัวเรานะโยมนะจากเคยยากเคยจนอย่างนี้เป็นต้นนะหลังจากที่ได้อธิษฐานใช้แล้วนะโยมนะก็ร่ำรวยนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมาแล้วมากมายหลายคนหลาย